เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยครับอยู่กับผมเองครับหลวงพี่วัดปากน้ำ <laughs> ผมที่พยายามจะแต่งตัวเป็นไซตามะในเรื่องวันพันแมนเว้ยคุณผู้ชมครับผมเขียนกำกับโปรไฟล์เอาไว้เลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับผมเขียนว่าวันพันแมนเทพบุตรหมัดเดียวจอดผมคือไซตามะครับแต่เพื่อนร่วมเกมที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นผมเนี่ยฮะเขาก็มาทักผมนะฮะว่านิมนต์หลวงพี่นิมนต์หลวงพี่หลวงพี่ป้าแกสิฉันคือไซตามะเว้ยโอ้โหปวดหัวซะเหลือเกิน เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Play Together ครับคุณผู้ชมฮะเกมที่มีอิสระที่สุดแล้วนะครับเราสามารถเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างและทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมเกมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นยิงนกตกปลาล่าปลาวาฬขึ้นบอลลูนล่องแพแคมปิ้งกับเพื่อนทำได้หมดเลยนะครับนะว้าวเกมนี้นี่มันเยี่ยมจริงๆเอาละคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมจะมาแชร์ trick ในการหาเงินสำหรับเกมนี้นะฮะนะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่เข้าใจผิดเยอะมากครับว่าการฟาร์มเงินที่ดีที่สุดสำหรับเกมนี้เนี่ยมันคือการตกปลาผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่นะครับนะ ผมจะบอกว่าการฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนั่นคือการทำ quest ครับส่วนการตกปลานั้นมันเป็นเพียงแค่งานอดิเรกนั่นเองนะครับนะคนส่วนใหญ่ที่เขาตกปลาเนี่ยครับเขาเก็บ quest รายวันเก็บ quest ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมหมดแล้วเขาถึงมาตกปลาครับหรือว่าเขาต้องการจะเอาปลาไปเลี้ยงไปตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้นะครับนะทีนี้เนี่ยฮะ trick ขั้นแรกเลยฮะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะครับนะและเราต้องทำทุกวันเลยนั่นก็คือการดูโฆษณานั่นเองครับผมกดไปที่รางวัลฟรีตรงนี้ครับ ปึ๊บและเพื่อนๆก็ไล่ดูโฆษณาให้หมดเลยนะครับดูโฆษณาให้ครบทุกอันฮะหลังจากนั้นฮะเราก็ดูโฆษณาตรงนี้ต่อครับภารกิจรายวันนะครับนะทำไมถึงให้ดูโฆษณาครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการไปเก็บ quest ไงคุณผู้ชมไม่งั้นเราต้องไปไล่ทำทีละอันนะกว่าจะหมดนะครับนะมันเสียเวลาครับดูโฆษณาได้ดูไปเลยนะครับนะหลังจากดูโฆษณาภารกิจรายวันเสร็จแล้วมาดูโฆษณาตรงนี้ต่อครับ ดูโฆษณาบัตรผ่านซีซั่นตรงนี้นะครับเราจะดูโฆษณาได้สามครั้งต่อวันนะครับตรงนี้นะคุณผู้ชมนะอ่านะครับหลังจากดูโฆษณาตรงนี้ต่อเสร็จทำไงครับในเมื่อเราดูโฆษณาครบหมดทุกอันแล้วครับเราก็ไปทำ quest ครับทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคน warp ไปทำ quest ทีละจุดทีละจุดนะครับมันเยอะมากครับแล้วบาง quest เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ทุกเวลานะครับนะมันมีเวลากลางวันกลางคืนตอนเที่ยงอะไรแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะโอเคครับไปที่ quest จุดแรกครับนั่นก็คือร้านส่งพิซซ่าครับผม เมื่อเราปั่นจักรยานมาอยู่ที่หน้าร้านพิซซ่านะครับคุณผู้ชมให้เรากดรับ quest ครับโอ้โหไซตามะนี่น่าอนาถมากนะครับนะ ต้องปั่นจักรยานมาทำ quest ส่งพิซซ่าคุณผู้ชมอ่ะ quest ส่งพิซซ่านะครับเราสามารถทำได้ทั้งหมดสามครั้งต่อหนึ่งวันนะครับนะพอเรากดรับ quest ไปปุ๊บเดี๋ยวผมไปแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะครับนะพับนี่เขาก็จะให้เราไปส่งทีละจุดทีละจุดนะครับนะเมื่อเราส่งพิซซ่าเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมให้กดรับรางวัลคูณสามนะฮะนั่นก็คือการดูโฆษณานั่นเองนะครับนะ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมไปรับ quest ส่งพิซซ่าอีกครับมันสามารถทำได้สามครั้งต่อวันนะครับนะ เมื่อเราทำ quest ส่งพิซซ่าครบสามครั้งเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เรามารับ quest กับคุณตำรวจต่อนะครับ quest คุณตำรวจเนี่ยฮะเราจะสามารถทำได้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับนะจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบครับคือหนึ่งตามหากระเป๋าหายครับกับสองตามหาหมาหายนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ quest คุณตำรวจเนี่ยให้ทำตอนกลางคืนจะดีกว่านะครับนะเพราะว่าเวลาเราหาของหายฮะมันจะมีวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งออกมาจากของนะครับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านั่นเองนะครับนะ และถ้าหากเราทำ quest ตำรวจเสร็จแล้วนะครับสามครั้งนะครับก็มารับ quest ตรงผู้ช่วยครูใหญ่ต่อเลยนะครับนะ quest ผู้ช่วยครูใหญ่เนี่ยจะสามารถทำได้ตอนเวลากลางคืนอย่างเดียวเท่านั้นครับไม่สามารถทำตอนกลางวันได้นะนะฮะและถ้าหากเราทำผู้ช่วยครูใหญ่เสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่อนี่เลยนะครับนะสาวขี้กลัวฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามาอีกทีตอนสองทุ่มได้ไหมครับจะดูเวลาตรงไหนนะครับก็กดมาที่โทรศัพท์ตรงนี้นะครับนะอ่าเห็นไหมฮะอันนี้คือมันเลยเวลาแล้วนะครับนะเราก็ต้องรอนะฮะคุณผู้ชมสองทุ่มปุ๊บเราก็ค่อยมารับ quest อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนะประมาณนี้ฮะทุก quest เนี่ยคุณผู้ชมต้องกดดูโฆษณาทุกครั้งเลยนะครับเพื่อที่ให้ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองเนาะถัดจาก quest ตรงโรงเรียนมาครับคุณผู้ชมก็มารับ quest ตรง Mister Cleaner นะครับนะ quest ตรง Mister Cleaner เนี่ยฮะเขาจะให้เราเก็บขยะนะครับประมาณแปดชิ้นด้วยกันนะครับสามารถรับ quest ได้ตอนเวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็แล้วกันเนาะอันนี้ อ่ะรับ quest มานะครับแล้วก็ไปหาขยะนะฮะขยะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงสวนสาธารณะเนี่ยฮะแปดชิ้นง่ายๆแป๊บเดียวครับ เออคุณผู้ชมผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะครับว่าตรงร้านค้าเนี่ยฮะเขาอัปเดตใหม่นะครับนะเราสามารถดูโฆษณาได้ตรงสุ่มทีมนะฮะจำกัดห้าครั้งต่อหนึ่งวันนะครับนะตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยตอนที่เกมเขาเปิดใหม่ๆฮะดูได้แค่ครั้งเดียวนะครับนะอันนี้อัปเดตใหม่แล้วนะฮะดูได้ห้าครั้งต่อหนึ่งวันนะครับนะ หลังจากที่เราทำ quest เก็บขยะเสร็จแล้วนะครับให้เรามาทำ quest ตรงนี้ต่อคุณผู้ชมฮะนี่คือ quest parkour ที่ยากที่สุดในเกมนะฮะยังไม่ยากที่สุดติมีตรง camping อีกนะครับนะแต่ว่ามันยากสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมโดดให้ดูก็แล้วกันนะครับ quest นี้เนี่ยเราสามารถรับได้ตอน สิบโมงเป็นต้นไปนะครับจนไปถึงช่วงเย็นนะ วิธีกระโดดเนี่ยฮะให้เรามากระโดดตรงนี้คุณผู้ชมมันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนะมาตรงนี้นะโอเค ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะแล้วก็ขึ้นไปฮึบนี่แค่นี้ก็เสร็จ quest แล้วนะครับนะอ่า อย่าลืมดูโฆษณานะครับทุก quest เลยนะครับต้องดูโฆษณาทุก quest นะครับย้ำนะครับว่าทุก quest นะครับหลังจากที่เราเสร็จ quest ผู้ท้าทายใช่ป่ะฮะเราลงมานะครับมารับ quest ลูกโป่งตรงนี้ต่อนะครับจากเด็กน้อยคนนี้ยอนอีนะครับนะพอเราทำยอนอีเนี่ยฮะมันจะให้เรากลับขึ้นไปเอาลูกโป่งข้างบนเหมือนเดิมเว้ย <laughs> นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีเพื่อนไงคุณผู้ชมให้เพื่อนเขาเป็นจุด save อะคุณผู้ชมคือเพื่อนเราขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมฮะเราลงมารับ quest แต่ยังไม่ต้องให้เพื่อนลงมาคุณผู้ชมเออแล้วเราค่อย warp ตามเพื่อนนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นจุด save ให้เพื่อนคุณผู้ชมเออเนี่ย <laughs> มันคือ quest นรกนะครับสอง quest ตรงนี้คุณผู้ชมฮะอ่ะพอเราทำ quest ตรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูต่อที่ camping นะครับนะ quest ใน camping อ่ะมันจะมีทั้งหมดอยู่สามจุดด้วยกันนะครับคือหนึ่งตรงนี้ครับตรงพนักงานดับเพลิงเนี่ยเขาจะให้เราเก็บเศษไม้นะครับนะสามารถทำ quest ได้ทั้งหมดสามรอบครับทั้งเวลากลางวันและกลางคืนเลยหลังจากที่เราทำ quest ตรงนี้เสร็จปุ๊บถัดมานะครับก็จะเป็น quest ตรงนี้คุณผู้ชม quest ของเด็กคนนี้เนี่ยจะสามารถทำได้ทั้งหมดสองรอบนะฮะก็จะมี quest ตอนเช้าช่วงเช้าเนี่ยจะให้จับผีเสื้อนะครับพอตกกลางคืนมาเนี่ยจะเป็นจับหิ่งห้อยนะครับนะจะทำได้แค่สองครั้งนะครับนะถัดมาครับก็จะเป็น quest parkour นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับ quest parkour ตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะว่ามันเป็น parkour ที่ยากที่สุดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่ามันยากมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนะผมรับ quest ให้ดูนะคือดูดิคุณผู้ชมดูความสูงมาดิฮะคือเราต้องขึ้นมาบนยอดเนี่ยเว้ยเออแล้วมันแบบอือหือตกบ่อยมากหัวร้อนบ่อยมากคือตกใหม่ก็ต้องไปเริ่มใหม่ครับเออคือเราไม่มีเพื่อนไงถ้าเราทำคนเดียวนะไม่มีเพื่อนเป็นจุด save เนี่ยลำบากครับห้านาทีกว่าให้เวลาทำเนี่ยไม่ทันสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ quest ท้าทายตรงนี้เนี่ยมันรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับจำกัดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะทำได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนะครับโอเคครับผมหมดแล้วนะครับหมดทุก quest แล้วที่ผมได้แนะนำไปนะครับนะส่วนเวลาที่เหลือนั้นเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกิจกรรมมินิเกมหรือว่าบ้านซอมบี้นะครับหรือว่าไปเรียนหนังสือเพื่อเอาตังค์ก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับหรือจะไปตกปลาก็ได้นะนะครับนะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำวิธีการทำ quest สำหรับเกม Play Together นะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบยังไงเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย